BLACKPINK, are you guys ready? Yes. Please, are you guys ready? Are you guys ready? Okay. One, two, three, emote time.
สวัสดีครับเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP เช้านี้สามสาว JENNIE ROSE และ JISOO กลับถึงเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เสร็จสิ้นตารางคอนเสิร์ต World Tour Born Pink Encore ที่ฮานอยประเทศเวียดนาม ซึ่งหนึ่งในสามสาวนั้น มันก็จะมีอยู่หนึ่ง ที่ชอบทำตัวแปลกแยกไม่เหมือนใคร ตอนเดินออกมาจากประตูทำเป็นเขินตัวหด เพราะอะไรเขินทำไม เขินที่กางเกงติดตุ๊กตาห้อยเรียงยาวไปถึงตาตุ่มใช่ไหม ถ้าจะขนาดนี้แล้วแชง ไม่ต้องเขินแล้วค่ะ นี่ยังว่าได้อีกนะ ขาอีกข้างยังว่าง หรือจะติดที่เสื้อเพิ่มอีกก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆละไปให้สุดค่ะ เหมือนจะเขินนะ แต่ก็เต้นท่า robot เหมือนจะเขินนะ แต่ก็ยกแขนยกขาโชว์ตุ๊กอย่างภูมิใจ เหมือนจะเขินวิ่งไปจับแขนพี่จีไว้ และสุดท้ายก็เต้นท่า robot เดินขึ้นรถไป โอ้ยเป็นเอ็นดู นี่แชงอย่าน่ารักให้มันมากนักได้ไหม ฉันดูคลิปไปยิ้มแก้มแทบแตกแล้ว นับวันเจ้ากระรอกน้อยของพวกเรายิ่งตลก แล้ว react พี่ JENNIE กับพี่จี ที่ส่งสายตามองประมาณว่า แกแกเลิกแปลกได้ป่ะ เราอายคน แล้วแชงก็ตอบกลับไปว่ามันเป็น character ไหนใครบอกว่า BLACKPINK เป็นวงตลก ไม่จริง มันไม่จริงค่ะ BLACKPINK คือวงศูนย์รวมความหลากหลาย ทั้งโก๊ะทั้งโป๊ะทั้งแปลก สุดยอดความพีคความฮา รับประกันถ้าไม่ขำคืนเงิน ส่วนน้องลิซ่านั้นแยกกลับกับเพื่อนๆในวงนะคะ ไม่รู้ว่าปลายทางการเดินทางของน้องจะเป็นที่ใด แต่ไม่ว่าน้องจะไปที่ไหนยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ถึงที่หมายแล้วก็พักผ่อนเยอะๆ แล้วพวกเราจะรอลิซ่ามาอัพ IG นะคะอีอี แล้วก็มาถึงควันหลงของคอนเสิร์ตที่เวียดนามกันบ้าง โดยในคอนเสิร์ตวันแรกน้องลิซ่าเป็น member ของวงที่ถูก search มากที่สุดใน Google เวียดนาม และในวันที่ 2 ก็เช่นกันค่ะ โดยในช่วงระหว่างคอนเสิร์ตที่ฮานอย Lisa is the most searched Blackpink member ทั้งใน Google และใน YouTube เวียดนามเลยค่ะ โหยตัวแม่การค้นหาเวอร์ที่สุด และต้องบอกว่าในคอนวันที่2นี้ ลิซ่าหน้าเป๊ะผมปัง ปล่อยผมสยายลอนใหญ่ยาวถึงเอว สวยหนักมาก สวยแบบเกลียวคลื่นมหาสมุทรสวยแบบแรงบันดาลใจไม่หลุดเทรนด์สวยแบบรับทานคนเป็นได้ทั้งเมือง จะมีคำไหนบรรยายความสวยได้มากกับความว่าสวยไหม ไม่ว่าสไตล์ไหนชีก็เอาอยู่ ส่วนเรื่อง charisma การเล่นหูเล่นตาก็ต้องยกให้ชีจริงๆ พรสวรรค์ในการสร้างเสน่ห์เป็นผู้หญิงเก๋ๆที่เราไม่สามารถละสายตาได้ มันเพลินมาก แอดสามารถนั่งดูนั่งชมลิซ่าเล่นคอนเสิร์ตได้มันทั้งวันทั้งคืนไม่มีเบื่อ ไหนจะการ hype คนดู การ entertain ยิ่งในช่วงโซโล่สุดยิ่งกว่า อย่างสับอย่างแซบอย่างเลิศเต็มร้อยให้ล้านเป๊ะปังปัวปัวจังหวะจบเพลง Drop it on you ยักคิ้วยิ้มแช่ส่งจูบให้แฟนๆไปหนึ่งกลุ่มแต่พอ2วิสุดท้ายเท่านั้นแหละ เกรงหน้าไม่ไหว กลายเป็นนุกเน็กน่ารักสุด ยุกยิกดุกดิกดีใจ ทุกอย่างสดใสลงตัว perfect แอดและชอบทวิตหนึ่งที่ทวิตบอกว่า บทสนทนาตอนก่อนลิซ่าจะมาเกิด เทวดาถามว่าเจ้าลองเลือกซิว่าอยากเป็นคนสวยหรือเป็นคนน่ารัก ลิซ่าตอบเทวดาว่า หนูจะเอาทั้งสองอย่างเลยค่ะ เป็นเห็นด้วยมาก นี่เป็นปัญหาของลิซ่าเลยนะ ที่ว่าลิซ่าดูดีไปกับทุกอย่าง ทั้งสวยทั้งน่ารักจบครบในคนเดียว สวยน่ารักแบบแทบตายเลยจริงๆ นอกจากนี้ก็มีโมเมนต์แชร์ลิสต์ด้วยค่ะ ในเพลง Really ที่ ROSE ร้องท่อนที่ว่า ถ้าเธอจุ๊บฉันหนึ่งที ฉันจะจุ๊บเธอคืนไปสองที แล้วลิซ่าก็รีบวิ่งมาคว้าไหล่ และก็จุ๊บไปฟอดใหญ่ที่แก้ม ROSE หนึ่งที กรี๊ดนี่มันจุ๊บจริง ไม่มีstand-in ถามว่าจุ๊บไปแรงแค่ไหน ก็แค่รอยลิปสติกไม่กันน้ำของลิซ่า แปะติดไปที่แก้มซ้ายของ ROSE เป็นจุ๊บที่สถานสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งหอเลยค่ะ ROSE นี้มีการชี้แก้มเป็นหลักฐาน อมยิ้มหวานน้อยๆ พอใจแต่พองาม แล้วเอ๊ะ นั่นมันพี่ JENNIE ที่วิ่งมาจะขอจุ๊บด้วย ซีนเราสองสามคนแบบนี้อีกแล้ว เจนริเซ่แรงมาก นอกจากนี้ก็มีโมเมนต์แชร์ลิสในช่วง encore ท้ายคอนด้วยค่ะ ความโอบความเอียง ความซบเอยใด สมองไหลกันตั้งแต่หัวค่ำกันไปเลย ความมุมุในรอยยิ้มในแววตาของสองสาวนั้น มันหวานฉ่ำอะไรที่ และความพี่ JENNIE ขอส่องสองสาวนั้น มันทะเล้นเป็นโมเมนต์เอ็นดูไม่ไหว เรียกได้ว่าคอนครั้งนี้มีแต่ความประทับจิตประทับใจเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ก็มีอยู่สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่แฟนๆรู้สึกไม่ค่อยโอเคสำหรับคอนรอบนี้ นั่นก็คือมีคนโยนตุ๊กตาตัวใหญ่เบ้อเริ่มขึ้นบนเวที ตอนที่สาวๆกำลังทำการแสดงค่ะ โซนที่โยนตุ๊กตาขึ้นมานั้นก็น่าจะเป็นโซน VIP นะคะ มีแรงซื้อบัตรตั้งแผง แต่ไม่รู้เรื่องกฎกติกามารยาทก็ไม่น่าจะใช่ แล้วตุ๊กตาก็ตัวใหญ่มากโยนขึ้นมาได้ไง ไม่ห่วงความปลอดภัยของสี่สาวเลย ถ้าโดนใส่สาวๆทำสาวๆหกล้ม หรือกำลังเต้นๆอยู่แล้วเหยียบใส่ แข้งขาหักไปทำไง การโยนของขึ้นมาบนเวทีที่ศิลปินกำลังทำการแสดงอยู่ มันอันตรายจริงๆนะคะ และถ้ามีกรณีซ่อนกล้องไว้ในของข้างในอีก ซึ่งมันก็น่าแปลกมากเลยนะคะว่าทำไมเอาของชิ้นใหญ่แบบนี้เข้ามาในคอนได้ ทั้งๆที่มันต้องผ่านการตรวจก่อนเข้ามาอยู่แล้ว แล้วยังไง พี่ภูลิศของเราก็ไม่ยอมหรอกค่ะ เพื่อปกป้องพี่ๆในวงและตัวเอง ก็หยิบตุ๊กตาโยนกลับลงหลุมไปเลยจ้า ฉันละชอบจริงๆ ลิซ่าเวอร์ชันดุราวกับเสือ นี่แค่ข่มเบาๆเองนะ และพอแอดเห็นเหตุการณ์นี้นะคะทำให้นึกย้อนกลับไปตอนที่ลิซ่าเคยวิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากตุ๊กตา ที่ถูกโยนขึ้นมามากมายบนเวทีแบบนี้เลยค่ะ แอดคิดว่าสิ่งที่ลิซ่าทำมันก็สมควรแล้วนะคะ พี่เสือของเราแกร่งขึ้นและก็ดูแบบนี้แหละค่ะ อย่างเท่เลย แต่ไม่เพียงแค่นี้นะคะ ยังมีอีกช่วงหนึ่งที่น้องลิซ่ากำลังนั่งรอการ์ดหยิบของให้ ก็มีคนปาบงมาโดนใส่แขนลิซ่า น้องไม่ว่าอะไรแต่รีบวิ่งหนีไปเลย สงสารน้องเหมือนกัน มันไม่ได้เจ็บตัวอะไรหรอก แต่ฉันเจ็บใจเพราะน้องคงตกใจ ศิลปินที่เขากำลังทำการแสดงอยู่บนเวทีกำลังมี feel ดีๆกำลังสนุกและ entertain ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ต้องมาคอยระวังตัว เพราะเป็นคนในที่แจ้ง สิ่งที่ขว้างขึ้นมานั้นเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรอันตรายมากแค่ไหน ลิซ่าก็เช่นกัน น้องต้องมาคอยระแวงแบบนี้ทั้งที่กำลังทำการแสดงหรอ มันไม่ใช่ค่ะ อย่าหาทำอีกเลย ให้เกียรติและคำนึงถึงความปลอดภัยของศิลปินที่เรารักกันดีกว่านะคะ อย่างไรก็ดี เวทีสุดท้ายนี้สำหรับ Born Pink World Tour Asia Tour ก็ปิดฉากไปอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของ Blink หลังจากนี้สี่สาวก็จะมี Born Pink World Tour Encore ที่อเมริกาอีก 5 รอบการแสดงเท่านั้น ก็จะปิดจบคอนเสิร์ตที่ลากยาวมาเป็นปีของ BLACKPINK แล้วค่ะ ต้องขอบคุณสี่สาว BLACKPINK ของพวกเรามาก ๆ เลยนะ ที่ทรหดอดทนกับคอนรอบนี้ ขอบคุณที่มามอบความสุขให้พวกเราเหล่าบลิงทั่วโลกนะคะปอหล่อถ้าสาวๆ ยังอยู่ร่วมกันต่อ ก็ขอให้พบกันอีกในครั้งหน้าสำหรับทัวร์เอเชียนะคะ และเพื่อนๆล่ะคะประทับจิตประทับใจอะไรกับคอนครั้งนี้กันบ้างไหนเล่าไหนเมาส์เอาให้หา และอยากฝากอะไรถึงคนที่โยนตุ๊กตาปาบงขึ้นมาบนเวทีกันบ้าง
Okay.
สอนได้สอน สอนเบาๆ เอาพอหอมปากหอมคอพอสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด sub และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ เราจะได้เจอกันทุกวันได้ยินเสียงกันทุกวัน และจะไม่พลาดการอัปเดตใดๆของ BLACKPINK กันเลย รักเพื่อนๆในช่องนี้มากมายมีความสุขกันมากนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะปิ๊บปุย